ไม่งั้นก็
ไม่เราไปเราตามรถทุกก่อนดีกว่า
ได้แต่รถเราวิ่งเร็วกว่านั่นน่ะ
โดนยิงมาแล้วยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว มันยิง
โอ๊ต
โอ้หัก
มาจากด้านซ้ายเราต้อง
ขวาหักขวา
ไอ้เหี้ย
ออกบัง
ไอ้เหี้ยผมต้องหลบแบบดิจิตอลผมต้องย้ายที่นั่ง
<laughs> เฮ้ยชิบหาย
เอารถถังบังเอารถถังบัง
บังรถถังบังรถถังบัง
ย้ายที่นั่งไปเรื่อยๆย้ายที่นั่งไปเรื่อย
รถถังยิงมันที่มาทำหาอะไรอยู่
โอ้
ยิงไม่โดนไว้พวกเวน
เอ้ยมีคนปล่อยสโมกอยู่นี่ไงเอ้ย
ไอเราไม่เป็นเป้าแล้วเราไม่เป็นเป้า
เย้
สูตรนี้ได้สูตรนี้ได้ เอื้อโรจีสกอตแปดไปแล้ว
ต้นเราเล่นชาติจาอยู่ด้านหลังอยู่เนี่ย
เฮ้ย จุดสโมกนี่หว่า
เหลือโรจีหมู่เก้าอ่ะเราบอกเลยจะให้เราสร้างแฮปตรงไหน
นี่ไปตรงนี่ไปตรงนี้
เป็นควันแหละติด
แน่นะโอเค
ๆระวังระวังชนชน
ไม่ชนหรอก ใครบอกว่าใช้
ผมปิดดิ
ไอโอ๊ตปิดดิโอ๊ตปิดดิ
โอ้ย
ถอยไม่ได้
ระวังระวังระวัง
ไป
มาที่โหลด
เลยเลยเลยแล้ว
ยังได้อยู่
ซ้ายซ้ายซ้ายเข้าไปซ้ายเข้าไป
เลย
เข้าไปเลย
โอ้ย
อ้า
Yes, we did it!
เนี่ย
เม
Fucking hell!
ก we did it we did it
We did it, we did it.
โอ๊ตลงมาโอ๊ตลงมาพี่ไว้
ผมปีนิ่งตาย
เร็วเร็วรีบสร้างรีบวางเดี๋ยวผม unload supply
โอ้ย
We did it, boy.
ไป ด่วนด่วน
ด่วนด่วนรถจะพังแล้ว
ไปเร็วเร็วเร็ว รถกระสุนลง
รถจะพังแล้วโหลดกระสุนเร็ว ช่วยกันโหลดเร็วรถจะระเบิดแล้ว
เรียบร้อยแล้วโหลดหมดแล้วไปต่อเลย
เดี๋ยวผมขยับรถถอยหลังหน่อยมันโดนยิง
เดี๋ยวผมไป observe นะ marksman
ไอ้เหี้ย
เอาชิดผมดาว
โดนไปอยู่หน้าปืนรถอ๋อ ไม่ใช่ โดนอะไรยิง
ที่ทาง SE 150 150
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้มีคนอยู่ทาง east hangar east
มาขุดแฮป มาขุดแฮป พี่น็อต
ใช่มีคนอยู่ hangar east
เห็นมอไซค์เต็มเลย
ซิมวางไดรี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ระวัง east ระวัง east ฝั่ง east อะระวังขุด HAB หน่อยดิคนนึงอะ โถ
ใช่
พูดเองผมพูดเอง
เดี๋ยวผมวางลารี่ก่อน
นั่นไงหลังถังเขียวหลังถังเขียว
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจัดเอง
105 105ด่วนด่วนไม่งั้นรถคันนี้ละลาย
มันยิงใส่ผมผมจะไปช่วยผมจะไปช่วยมัน
Yo help me dig this thing.
ทำไมไม่ช่วยคนร้ายขุดแฮปวะเหี้ย
โอ้ยมีทหารราบสองคนดันเข้า HAB เรา
ฆ่ามันฆ่ามัน
ตรง C2 อ่ะ
ดาว ผมเก็บสามเก็บสาม
ชาลี 238อ่ะ
สวยสวย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีคนหนึ่งทาง east ดาวสี่
ตอนนี้ฮับ ตอนนี้ฮับกำลังโหลดกำลังเกิดได้
โอ้โหตรงนี้โคตรตื่น
ทีเราเมื่อไหร่จะไอ้นี่ไปเนี่ย MBT ดิไม่ใช่ BPT
มี HAB ที่หนึ่งกำลังเกิดนะเราสบายแล้ว
เกิดมาแล้ว
โอ้โห
โอ๊ตไปซ่อมนั่นหน่อยเด็ไปซ่อม logi หน่อยเด็
ไปครับ
มีคนอยู่ทาง east มันน่าจะมี HAB อยู่ทาง east ระวังนะ HAB east
โลจิใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วตอนนี้
ใครก็ได้มาหาผมคนนึงเลย ผมจะตั้งพ็อปโท
เฮ้ยใครยิงวะ
กำลังไปครับ
นี่ใครยิงกูเนี่ย
ไม่มีนะ
ผมโดนผู้เดินเองยิงเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตรงนี้เคลียร์นะ
เพราะผมแม่ง
hangar แถวนี้เคลียร์แต่มีคนอีกคนหนึ่งอยู่ทาง
ใช่เพราะผมยืนอยู่หลังไงก้าแล้วเลือด
มีคนหนึ่งอยู่ทาง east สุดเลยอ่ะ One down one down
สร้าง อุยอย่างเดือดอะตอนนี้
โอ้โห
รถถังไปไหนละ
พัง ยังอยู่นี่ อยู่ทางบราโว3บราโว3
แพ็กอยู่ฝั่ง
โอ้โห แม่ง
อย่างเดือด
เออ
เราเหลืออีก600นะเราไปสร้างอีกที่
มี light vehicle light vehicle ตรงผมมันวิ่งมาทางรันเวย์ทาง
ไหม
บนรันเวย์แถวผม
mark mark mark
ผมไม่ใช่ team lead
อ๋อใช่ลืม
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ โอ้คน down คนขับมอเตอร์ไซค์ down ตรง observe มีรถหุ้มเกราะ observe รถหุ้มเกราะเป็นรถสี่ล้อ
ใช่
BMP BMP อยาก 120
เออ ให้คุณซันจัดการ
มันโดนหรือเปล่า
ได้ยินเสียง
แตกแตกแตกไปแล้ว
พัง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 แล้วพังแล้ว
เยี่ยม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  โอ้ย โล่งสักที ในที่สุดก็ได้เวลาถอนหายใจสักที
เฮ้ย
มันมี rally point อยู่ตรง observe rally point ตรง observe
คุณซิมให้ผมไปเป็นเชียร์ลีดไหม
ขอคนมาเสริมได้ไหมผมเจอ rally point ตรง observe
เออเดี๋ยวนะเอาลงไป
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังไป
เฮ้ย
ไอ้ว่าคุณไอซ์ใช่ไหมเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยเฮ้ย
กำลังไปกำลังไป
ผมกำลังมา
มันอยู่แถวรถกระบะคันนั้นอ่ะไอ้รถกระบะออฟเซิร์ฟอ่ะ
มาหาผมหน่อยเดี๋ยววางลารี่ วางลารี่ก่อนเข้าตี
ไม่ได้มันมีลารี่ตรงนี้นะ
มานี่มานี่ ไปไปไป
เดี๋ยวผมวิ่งเข้าอ่ะ
อืม
ผมกำลังวิ่งเข้าลารี่นะ
กำลังตาม ได้
คุณกล้า
ลารี่เคลียร์แล้วเคลียร์
โอเคสวย
ว่าอยู่ทำไมมันมาไม่หยุดสักทีให้พวกเวรเนี่ย
ว้าเด็ก ไอ้เหี้ย
งงเสียง
เลือดไหลตายว่ะคุณ
ใจเย็นใจเย็นเราผ่านจุดยากสุดมาได้แล้ว
ไอ้เหี้ยผมก็วิ่งข้ามมัน
เฮ้ยไป รถ IFV ปล่อยควันให้เรา
ไปเลยไปเลย
โอ้ย วันดาว
ขึ้นรถศัตรูไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไปคุณตาลไป
Go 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 ปาระเบิดอะปาระเบิด
มัน ในสโมกข้ามเข้าตึกในตึกอะเพียบเลย
Set smoke
เดี๋ยวรอเกมจบเดี๋ยวผมรอจนเกมจบแหละน่าจะได้เข้าเพราะว่า
ใช่ใช่
เซิร์ฟอื่นตอนนี้ก็ไม่มีเซิร์ฟไหนว่าง
เฮ้ยยานก่อเราโดนโอ้โห
โอ้ยกระจุยเลย
70 70อ่ะน่าจะไม่นานมาก
Hey boys, what you have smoke for? Throw it if you have smoke.
ย้ำนะในตึกโคตรเยอะ
แล้วก็
Hey, why don't you up? I gave you battery.
โอ้โห
Dang it.
Reloading.
Oh, at least we're gonna cap it now.
เราใส่เก โย โก
Stay in here, boys.
เฮ้ยเรากำลังยึดแล้วเรากำลังยึดเรากำลังยึด
Yeah. Stay in here. Medic, get everyone up.
Can somebody dig the hub over here? Get in the building, hiding, hiding.
ไอ้เหี้ยมันบอกให้มันหยุดยิง mortar นี่ mortar พวกเราเนี่ย
Thank you, buddy.
เย้
The window, window. Keep your eyes on that windows. West window west.
มาแล้ว
ตายครับ
ดูหน้าต่างหน้าต่าง west ดูหน้าต่าง west.
ติดเอวให้
Fuck, fuck, fuck.
เอาทีมคิว
Watch out for the window, window.
Yes, ammo bag. Sir, can you drop that, please?
Oh my God.
I beg you.
Thank you.
Yeah,
Sir.
Bro, get out!
Shit.
Get out on the north rim!
อุ้ย A10 A10.
No, you don't.
We fucking did it, lads. Good job, lads.
We fucking did it.
I have ammo bag. I have
ได้เลย
Oh yeah.
I'm saving you.
I smell the victory.
Yo, medic.
เย้เพิ่มมา100โอเค ทุกคนต้องรีบ เราต้องรีบแล้วเราต้องรีบ เราต้องรีบ ไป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 
ไป
หาโลจิครับต่อไป
โอ้โห
Come on, man.
ไอ้รอผมด้วยเด็ก
ลอยเลยลอย
Move, move, move.
Get inside.
เอาไปกับแม่งเนี่ยเอาไปไปไปขึ้นไปกับแม่งนั่นแหละ
Get inside.
Not copy that.
Get in, boys.
You tell us when to jump out, right?
Okay. Yeah, wait a sec.
Oh god, that sounds like a tank.
Yeah, that was the friendly tank. Don't worry.
I see, I see.
Ooh.
We can get out.
Out, out. Go, go, go. Fuck.
เอาไปเอารถจิมา เราจะขับเข้าไปกับรถถังมั้งหนูเอา อ๋อกินไม่ออก
ข้ามสะพานกันไม่ได้
มี HAB อีกที่หนึ่งของอีกอยู่อีกฝั่งของสะพานเราข้ามได้
ไม่มันโดนเขายิงกด
นี่ผมกำลังประชิดแล้ว
เราไม่ต้องข้ามไม่ต้องข้ามเราอยู่ตรงที่ cap เลยถ้าเราอยู่ฝั่งนั้นอ่ะ
ได้ได้
What the fuck?
Let's go.
Thank you.
Do not get across the beach. Stay on this side. We still can camping, capping, capping, capture. Yeah.
Wait, hold on.
We can't capture this. Stay around here. Do not nobody move.
Get your back to the field.
I don't have any bandage. Is there ammo back here?
We are about to capture this, boys. Stay inside.
Yes. Go prone,
เรามีรถวิ่งเปรี้ยวมาแล้ว
เดี๋ยวข้ามไม่ได้
เรากำลัง cap อยู่ใช่ไหม
Smoke out.
แคปอยู่แคปอยู่
กำลัง cap กำลัง cap อีกครึ่งหนึ่งธงจะเป็นธงขาว
Don't give up.
Fuck, enemy markman on the right side, get to the left. One of us just get shot by the markman. มีคนโดนยิงจากทางขวานะคุณซันกลับเข้ามา
ผมเห็นแล้วผมเห็นนานแล้วทางขวาแต่ผมหาตัวไม่เจอ
ผมก็โดน
อุ้ย
If someone has some banny, I'm bleeding out.
Whoa, whoa, whoa. Everyone move to the side, move to the side. Go, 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 move to the side.
Get onto the bridge. Get onto the bridge.
มันยิงมาต้าใช่ไหม
Fuck.
No.
ตีนตะขาบมันพังข้างนึงไปไหนไม่ได้
ไม่เป็นไรเฮ้ย
เฮ้ยใครวะเนี่ย
ขับตรงไปขับตรงไปได้อยู่
ไอ้เชี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมไปรับ
เออผมดาวผมดาวผมดาว